กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรค วันนี้เรายังคงตามกันกับผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่ สอง ที่ให้ความสำคัญกับองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โควิด สิบเก้า กลายเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครติดโควิด สิบเก้า แต่ไม่แสดงอาการ ก็ให้ดูแลตนเองโดยใช้หลัก ดี เอ็ม เอช ที เป็นระยะเวลา ห้า วันค่ะ ส่วนใครที่แสดงอาการต้องตรวจ เอ ที เค ด้วย ในขณะที่ผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยไม่จำเป็นต้องแสดงผลการฉีดวัคซีนและการตรวจ เอ ที เค แต่อย่างใดนะคะ ตอนนี้หลายคนก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าตกลงโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ยจบลงแล้วหรือยัง จะจบลงเมื่อไหร่ แล้วเราจะมีวิธีการในการป้องกันโรคอุบัติใหม่อย่างไรได้บ้าง วันนี้เรามีคำตอบจากแต่ละคำถามมาฝากกัน โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑา หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์โรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
เอ่อ เราคงบอกไม่ได้นะครับว่าโควิดจะจบเมื่อไหร่ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามณขณะนี้นะครับต้องเรียกว่าสถานการณ์ดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของความรุนแรงซึ่งทุกโรงพยาบาลนี่ก็คงเห็นพ้องต้องกันอยู่ แต่ว่าการรับมือนะครับกับโรคอุบัติใหม่อย่างเช่นโควิดตรงนี้นะครับที่สำคัญก็คือว่า เราคิดว่าสถานการณ์ จะเลวร้ายลงได้อีก และต้องคิดถึงว่ามันอาจจะเลวร้ายลงที่สุดนะครับถึงแค่ไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้ ขณะที่โรคกำลังบรรเทาลงนะครับเราอาจจะใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้นนะครับเศรษฐกิจตรงนั้นดีขึ้นแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับคอยระแวดระวังว่า จะมีปรากฏการณ์ที่จะมีลูกหลานของโควิดไม่ว่าจะเป็นโอไมครอนหรือตัวใหม่ก็ตามที่จะเข้ามาซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยอาจจะต้องเริ่มใหม่ทีนี้ถ้าหากว่าเริ่มใหม่ตรงนั้นเองอาจจะต้องคิดว่าวัคซีนนั้นไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะครับเพราะว่าวัคซีนนั้นคงตามตัวโควิดไม่ทันแต่ถ้าหากว่าโควิดเกิดปะทุขึ้นมาในลักษณะของรุนแรงขึ้นตรงนั้นเองก็อาจจะต้องนึกถึงเรื่องของยาซึ่งในขณะนี้ประเทศไทยเรานะครับก็มีความสง่างามเพราะว่าเราก็มีในเรื่องของสมุนไพรยกตัวอย่างเช่นฟ้าทะลายโจรซึ่งสามารถนำมาใช้นะครับตั้งแต่เริ่มติดใหม่ๆแล้วก็สามารถที่สงบอาการแล้วก็จะลดการแพร่กระจายได้ระดับหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอ่อลองโควิดขณะนี้เนี่ยเป็นปัญหาทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะกลุ่มอาการที่เรากังวลมากที่สุดตอนนี้ก็คือกลุ่มอาการที่ทำให้เกิดมีภาวะสมองเสื่อม ซึ่งซึ่งภาวะสมองเสื่อมตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เริ่มมีสมองเสื่อมเพาะบ่มอยู่แล้วอาการสมองเสื่อมนั้นจะปะทุขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วก็เลวร้ายลงเรื่อยๆประการที่สองก็คือในเรื่องของคนที่อาจจะมีสมองสมองเสื่อมนั้นเพาะบ่มอยู่โดยไม่มีอาการซึ่ง เราทราบกันดีแล้วนะครับว่าสมองเสื่อมอาจจะเริ่มตั้งแต่อายุ สี่สิบสาม ปีขึ้นไปโดยที่ยังไม่มีอาการถ้าหากว่ามีปรากฏการณ์ทางลองโควิดแล้วตรงนั้นเองเนี่ยจะทำให้ปะทุขึ้นและก็ปรากฏอาการที่ชัดเจนขึ้นได้ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีนั่นก็คือก่อนอายุ หกสิบ ได้แน่นอนซึ่งตรงนี้เองภาวะลองโควิดที่เกี่ยวข้องกับสมองไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมองเสื่อมอย่างเดียวแต่ว่า มีปรากฏการณ์ที่เป็นโรคลมชักมีสมองอักเสบซึ่งเกิดขึ้นมาเรื้อรังนะครับหรือว่าในขณะเดียวกันนั้น อาจจะทำให้มีอาการเป็นโรคหดหู่ซึมเศร้านอนไม่หลับและก็มีอาการของโรคจิต หรือโรคทางอารมณ์ตามเข้ามาด้วยและอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือในเรื่องของภาวะของการควบคุมการทำงานของหัวใจและระบบของการหายใจและก็มีในเรื่องของระบบต่างๆซึ่งดูเหมือนกับว่าจะมีการอักเสบปะทุขึ้นตั้งแต่หัวจดเท้าตั้งแต่ผมร่วงผื่นขึ้นลมพิษนะครับหรือในเรื่องของระบบอวัยวะสืบพันธุ์ต่างๆซึ่งถามว่าตรงนี้แก้ไขได้ไหม นะครับตรงนี้สามารถแก้ไขได้นะครับเพราะว่ากลไกที่เกิดขึ้นตรงนี้เองเนี่ยเป็นกลไกของการอักเสบทั้งสิ้นซึ่งหมุนวนอยู่ในร่างกายซึ่งเราสามารถนะครับโดยที่อาจจะไม่ต้องเสียสตางค์นะครับไม่ต้องเอ่อทำให้เอ่อเราต้องใช้ยามากนั่นก็คือการออกกำลังอย่างสม่ำเสมอยกตัวอย่างเช่นที่เราพยายามที่จะส่งเสริมอยู่ขณะนี้นะครับจำง่ายๆเลยก็คือเดิน หมื่นเก้าพัน ตากแดด และในขณะเดียวกันนั้นคือเอ่อทานอาหารเข้าใกล้มังสวิรัติซึ่งตรงนี้เองจะลดการอักเสบลงอย่างมหาศาลและทำให้ชีวิตนั้นกลับคืนสู่ปกติได้อย่างรวดเร็วโดยที่อาจจะไม่ต้องใช้ยาหรือใช้ยาเพียงแต่น้อยเท่านั้นเอง โรคอุบัติใหม่ที่ที่จะเกิดขึ้นนะครับความจริงแล้วเนี่ยอยากให้ตระหนักว่า เราน่าจะมีโรคอุบัติใหม่นะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวอยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นยกตัวอย่างเช่นนะครับเราติดตามโรคสมองอักเสบ เราพบว่าเราไม่สามารถจะวินิจฉัยโรคสมองอักเสบ อาจจะวินิจฉัยได้ประมาณเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะ สี่สิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเราไม่ทราบและนอกจากนั้นเองยังมีการติดเชื้อที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้เกิดจากไวรัสเองเฉยๆแต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นจากตัวแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียที่ไม่ปกติไม่ธรรมดาซึ่งตรงนี้เองอยากให้เพ่งความสนใจนะครับไปดูโรคที่เกิดขึ้นในคน หรือโรคที่เกิดขึ้นในสัตว์และต้องพยายามหาสาเหตุให้ได้ว่า เชื้อนั้นชื่ออะไรนะครับนั่นแหละคือวิธีการรับมือกับโรคอุบัติใหม่ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วเพียงแต่ยังไม่ได้มีระบาดในวงกว้างหรือว่าจะทำให้เกิดมีความเสียหายมหาศาลทางเศรษฐกิจหรือว่าทางชีวิตและทรัพย์สินอย่างโควิดนะครับ
คุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าเวลานี้โควิด สิบเก้า จะกลายเป็นโรคติดต่อที่เราต้องเฝ้าระวังแต่ว่ายังไงก็ตามห้ามประมาทโดยเด็ดขาดเน้นย้ำคำเดิมเลยนะคะกับมาตรการต่างๆที่ต้องปฏิบัติทางรีบเข้ารับวัคซีนสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือให้บ่อยๆเว้นระยะห่างทางสังคมและหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกันกับผู้อื่นเพื่อคุณผู้ชมนั้นจะได้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นั่นเองรายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ